ก็คือที่อยู่ด้านหลังอาตมาเนี่ย
โอ้ ยปีศาจ
พระสงฆ์ทั้งสอง
โอ้
พวกเขาสามคนเข้าสู่พุทธศาสนาแล้วไม่ใช่ปีศาจอีกแล้วล่ะ
โอ้
ก็ยังชั่ว
ได้ได้ซื้อเชิญค่ะ
สาธุสาธุประสบ อายุปูนนี้ยังทำอาหารเจให้เราอาตมาต้องขอบคุณท่านยิ่งนะ
ใช่นิมนต์ฉัน
เอ๊ะประสบ ทำไมไม่เห็นลูกชายกับสะใภ้มาช่วยเลยล่ะ
ข้ามีลูก4 คนแต่ไม่มีซะจะดีกว่า
ประสบ เหตุใดจึงพูดเช่นนั้นล่ะ
ข้าพูดแบบไม่อายเลยนะ ลูกๆไม่เอาฐานของข้า หันหน้าไปเป็นโจรกันหมดไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าจะถูกทางการจับตัวไปหรือถูกฆ่าไปแล้ว
คือหมา
เฮ้ยกินดีกว่ากินละ
กินละ ไปเป็นโจร
ดีเอ็นแล้วพี่ลิง
ฮะ
สองคนที่เขาตีตายคงไม่ใช่ลูกชายเขาเลยนะ
ปากมากนะเฮ้ยกินข้าว
แรงอะแรงอะ
พ่อแม่ใจดีอย่างนี้ทำไมถึงได้ มีลูกเดินทางผิดได้ล่ะ
นี่พ่อเฒ่า ลูกอกตัญญูคนหนึ่งจะเอาไปทำไม เขาไปจับกลับมาให้ แล้วตีให้ตายไปเลยโอ้ย
ข้าจะ
ลูกเลว
เขาไปตายซะแต่มันก็จนใจที่ในบ้านไม่เหลือใครอีกเลยจะต้องให้พวกเขาอยู่ฝังศพให้พวกข้าสองคนตายายด้วย
พี่ลิงพี่ลิงเนี่ย
น้องซัว
แล้วถ้าอีกสองคนกลับมาถ้าจำเราได้จะทำยังไงอะพี่ลิง
เฮ้ยมาตีให้
เจ็บเจ็บ
มันได้สวยสุดๆเลย พี่ใหญ่พี่รองถูกเจ้าหลวงจีนนั่นฆ่าตายไม่ว่ายังไงก็ต้องตามหามันแล้วก็สับเป็นชิ้นๆแก้แค้นให้กับพี่ใหญ่กับพี่รอง
ใครมาเสียงดังโวกเวกนั่นน่ะ
ตรงนั้นหรือเปล่า เสียงดังเหลือเกิน
โมโห
ใคร
เนี่ย
อ๋อลูกกลับมาแล้วเหรอ ลูกแม่พวกเจ้ากลับมาแล้ว
นี่เจ้ากลับมากันแล้ว
ไม่ต้องพูดมากไปทำกับข้าวมา
เมื่อกี้จะมีแขกมากินมันโถหมดแล้ว
เจ้าแก่สองคนเนี่ยลูกยังกินไม่อิ่มเลยแต่ไม่เลี้ยงคนอื่นอีก
คือนี่เจ้านี่ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้
อ้าวพี่สามหาเหล้ามากินเถอะ
แล้วพญาพี่รองจะไปอยู่ไหนล่ะ
ไปไหน
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นจะเป็นลม
เดี๋ยวแกหนังเหนียวทำไมจะพอแม่แล้วก็ตีตายไปนานแล้วจะเคย นี่มันมาหลวงจีนนั่นเนี่ยทำไมมาอยู่บ้านเราได้ พี่สามพี่สาม มาขาวมาขาวมาขาว
มานิดหน่อย
มาขาวของลุงจีนนั่นอยู่ในสวนบ้านเรา
แกสองคนนี่แขกที่มาที่บ้านเราเป็นพระสี่คนใช่ไหม
ใช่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 แล้ว
โอ้ยเจ็บจังเลย
นี่ละหลวงจีนเน่าศัตรูทางคับแคบน้องสาม มาเรียกพี่น้องเรามาแต่จะสับหลวงจีนนั่นให้เป็นชิ้นๆแก้แค้นให้พี่ใหญ่กับพี่รอง
จัดไปพี่
หยาบช้าจังเดี๋ยวเร็วรีบไปบอกพวกเขาให้บอกหนีไปก่อนเดินไปเร็วไปเร็วเดี๋ยว นี่จูงมานี่จูงมานี่
ไต้ซือรีบหนีไปเร็วเข้า
นี่นิมนต์
ขอบคุณท่านทั้งสองที่ช่วยเหลือนะ
ลูกสองคนของข้าตายเพราะมีกรรมแต่ลูกสามกับลูกสี่จะฆ่าพวกท่านรีบหนีไปซะ รีบไปเถอะไปเดี๋ยวนี้
พวกเจ้ารีบไปเถอะไป
รีบหนีไปเลย
เขาบอกแล้วไง เขามาแก้แค้นแล้วเห็นเราเปล่า
ไปเถอะนะ
ไป
เฮ้ยหัวกายเหลือเขาแล้วเข้า
เร็วอยู่
สีน้องซัวเร็วหน่อยเร็วหน่อยอาจารย์นั่งดีๆ
ไปแล้ว
อย่าเด้อ
ถือมีดถือไม้มาอย่าฆ่าคน เลยอย่าฆ่าคนเลย โอ้ย
จงใจปล่อยให้มันไปใช่ไหมฮะ
คืออย่าฆ่าคน
พี่น้องทุกคนของเรา เดี๋ยวเราที่บัญชี
อย่าไปฆ่าคนอีกเลย
เจอแน่แก
โอ้โหเวรกรรมจริงๆโอ้โหไม่น่าเลยบาปกรรมจริงๆ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เร็วแล้วอ่ะ
มา
โอ้
เฮ้ยเอา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทันแล้วนี่หยุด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 
มาเลย
เฮ้ยรอไว้
เลย
นี่พวกเจ้าได้ตายกันแน่
พวกเจ้าโชคดีหนีรอดไปได้ทำไมยังกล้ามาอีก
ข้าจะฆ่าพวกเจ้าแก้แค้นให้พี่ชายทั้งสอง
คนที่ฆ่าพี่พวกเจ้าน่ะคือข้าที่คิดบัญชีก็คิดกับข้าไม่เกี่ยวกับพวกเขา
หงอคงไล่พวกเขาไปก็พอแล้วอย่าทำร้ายพวกเขา
แหม ไหนบอกเข้ามาสิ คนไหนเป็นลูกชายผู้เฒ่าหยางอ่ะ
จะบอกให้ข้านี่แหละพ่อเจ้าละ
โอ้โห
ใช่หน้าเหมือนด้วย
พ่อเครางามคนนี้นี่เองอ่ะ เจ้าเคยคิดไหมว่าเคยคิดไหมการปล้นฆ่าคนแบบนี้ถ้าวันไหนถูกจับหรือถูกฆ่าตายพ่อแม่ผู้เจ้าตายไปใครจะมาฝังศพมากราบไหว้ท่าน
ข้าเองก็อยากให้ไอ้แก่นั้นมันตายเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า
โอ้โห
มันก็ไม่ยากหรอก ข้าจัดการพวกเจ้าเสร็จ ค่อยไปฆ่าพวกมันทิ้งซะแค่นี้ก็จบ
อาจารย์ดูขนาดพ่อแม่ไปเนี่ยมันยังคิดจะฆ่า
พี่น้องลุย
มาเลย
คุยกันนานๆเสียเวลา
ลุยนี่
ไป ไปนอน
เจออีกแล้ว
ไปไกลเลย อ้าว หายใจ
เจริญละเหลือคนเดียวเฮ้ย ไปละ
หนีไงอกตัญญูจริงแหละ นี่แน่
โอ้ย
เป็นไง เฮ้ย
ฮะโอ้โอ้ตาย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 โอ้โห ไว้ชีวิตด้วยนะพี่ลิงไว้ชีวิตข้าเถอะพี่ลิง
แม้แต่พ่อแม่ตัวเองยังคิดจะฆ่า เหลืออยู่กับปีศาจซะอีกอ่ะ คนได้รับโทษยังไงอาจารย์
เขาจะเป็นยังไงเจ้าก็ไม่ควรที่
ไม่สนแล้วไปซะ
อ๋อ อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย ซ้ำ
เอาสิพี่ใหญ่
โอ้ตายไหม